สวัสดีทุกคนด้วยครับผมโอ้โห ทุกคนเห็นอะไรไหม เงินเขียวตุบดครับผมโอ้โห เฮ้ยตุลปวดหัวเมื่อวานเจอแพ็คเหลี่ยมแบบ1,000,000%ตัวบอกเลยโอ้โหถ้าติดอยู่ในสถานการณ์แบบพี่บอกเลยนะต่อให้มีเลือดเต็มหน้าผมยังต้องใช้ดวงในการผ่านเลยอะเพราะว่าอะไรคือเราเพท่า3ตัวครับผมซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยเว้ยที่เลือดเต็มๆ3ตัวเนี่ยมันจะสู้ชนะและการเหลี่ยมของมันเนี่ยเหมือนกับมันเห็นนะมันเห็นว่าตูเนี่ยกำลังจะตีอะไรตูกำลังจะใช้แต้มอะไรคือแบบโอ้โหสุดจริงๆฮะนี่ตูบ่นข้ามวันกันเลยทีเดียวครับผม <laughs> โอ้ก็ดูดิมันเล่นเงินเขียวตูจากพันกว่าๆเลย26อ่ะโอ้โหของจริงเอาละครับผมทุกคนวันนี้เราไปโหวตแพ็กกันดีกว่าฮะเปิดตัว <laughs> แบบแปลกใหม่ใช่ไหมเปิดปุ๊บบ่นปั๊บครับผมเอาละครับผม ตูไม่อยากเจอหน้ามันเลยแพ็กเนี่ยรีบๆบดไปนะรอบหน้ามาตูก็ไม่ตีด้วยเห็นเพื่อนๆบอกว่าพี่ฮะผมก็โดนเหลี่ยมฮะทีเดียวพอทีเดียวพอใช่ไหมบางคนเล่นทีสองทีพอเพราะบางคนได้4นะผมชนะ4รอบเนี่ยก็มีสิทธิ์ลุ้นทูดอนแล้วนะผมซึ่งเมื่อวานพี่ตบไป5ใช่ไหม แล้วพี่ก็ได้ลุ้นครับผม ก็ได้อยู่แต่ทุกตัวพี่มีหมดแล้วแต่พี่อยากทำเพื่อทุกคนไงอยากให้ทุกคนได้ดูครับผมว่าแพ็คมันเหลี่ยมจริงๆฮะรอบหน้ามาพี่ขอไม่ตีแล้วนะจำชื่อมันไว้ครับผมแพ็คนี้อาโทซีแรปเตอร์ครับผม ไปทัวร์ใช่ไหมอาโทซีแรปเตอร์ทัวร์ใช่ไหมไปทัวร์ไกลๆตูเลย <laughs> โอ้บ่นไม่พักเลยไอ้นี่เอาละครับผมทุกคนแล้ววันนี้ครับผมเราจะมาตีแพ็คสเตนสแมชกันนะผมว้าวนี่เลยครับผม ก็มีสิทธิ์ลุ้นหน้าผมการ์ด legendary อันระดับ2นะผมตัวหนึ่งนั่นก็คือเจ้าไอนีโอซอรัสนะผมทุกคนว้าวดีเลยครับผมแล้วก็ได้ลุ้นถึง super rare นะผม super rare ขึ้นมาเนาะแต่อย่างพี่เนี่ยมันก็ต้อง regen ระดับ2อยู่แล้วใช่ไหม นี่ปากดีเดอะซีรีส์เขาให้3แมตช์ด้วยกันครับผมให้ใช้กินเนื้อ3ตัวถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม ให้ใช้กินเนื้อ3ตัวแบบนี้AI มันกล้าเอากินเนื้อมาบุกบ้านพี่วะทุกคนเฮ้ย มันต้องเป็นคนยังไงวะมันกินเนื้อเนี่ยบ้านตูเนี่ยสมบูรณ์สุดแล้วนะจะบอกให้และทุกคนดูนะผม ดูค่าพลังแต่ละตัวนะยูดอนนี่ก็ใกล้เคียงกับอันโลของ AI นะฮะผมเอาค่าพลังแบบพอๆกันเลยมาถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม ซึ่งเหลี่ยมกันนิดหน่อยเหลี่ยมกันนิดหน่อยไม่ได้มากแล้วเราไม่ได้มีสิทธิ์แพ้ธาตุชนะธาตุนะผมมาดูว่าแพ็คนี้มันจะเหลี่ยมหรือเปล่า อันดับแรกอย่าค้างใส่ตูอย่าค้างใส่ตูตูขอร้องเอาละครับผมตอนนี้อันโลตูให้ก่อน ตูให้เปิดก่อนเลยเพื่อน ตูนี่บ่นไม่จบเลย ยังเครื่องอยู่เลยเอาจริงๆนะเว้ย ตูยังเครื่องไอ้แพ็คนั้นอยู่เลยอะคือแบบ น่าเกลียดเกินและจังหวะที่ตูแบบต้องไปตีที่แบบช้า4กัน4ของมันอะโอ้โห 4-5 นาทีมันไม่ตีตูเลย <laughs> พี่ยามึงหยุดบ่นก่อนนะ <laughs> เฮ้ยยูดอนเดี๋ยว เอาวะยูดอนไม่อยากมาเป็นแท้งครับผมไม่ให้ยูดอนเป็นแท้งหรอกไป นอนบักเรียบร้อยไปดีมาแพ็คนี้ไม่เหลี่ยมเท่าไหร่หรอกเอาละผมแม็กกิกาโลมาแล้ว คือเนี่ยเสมอธาตุแบบนี้ยังพอว่าเว้ยทุกคนใช่ไหมแต่แบบเมื่อวานคือมันเอาแพ้ธาตุ ไล่เราแพ้ธาตุไปสู้กับไอตัวชนะธาตุ คิดอะไรอยู่วะ AI มันโอ้อะไรไม่รู้ <laughs> มันคิดอะไรอยู่อยากจะถาม คือเมื่อวานพี่ฟุกเลยนะที่ชนะได้ต้องบอกว่าฟุกครับผมไม่งั้นตูไม่ชนะหรอก โอ้โหเหลี่ยมเกินนี่ตัวบทไม่จบแล้วทีเนี่ยว่าจะจบเอาละผมมันเหลือเท่าไหร่มันเหลือ2ใช่ไหมไป นอนบับบับ บับเรียบร้อยไปดีแพ็กกิกาโล มาครับผมโพเซลโต มาแล้ว และ damage เขาอยู่ที่ 3,900 และตบด้วย3ครับผมเริ่มเรียบร้อย เอาละครับผมอินโดแรปเตอร์มาแล้ว อินโดแรปเตอร์บอกไปนอนไส้หนูไป นอนฟึบเดินมาย่องเบาแล้วก็กระโดดขย้ำปั๊บปั๊บเรียบร้อย 42,000 ไปดี โอเคจบไปในรอบแรกครับผมวู้ easy ครับผมนี่ <laughs> ปากดีเดอะซีรีส์เขาให้เมื่อวานตูก็ไปพูดประมาณตา2มั้งที่ตูพูดอย่างเงี้ยเท่านั้นแหละครับผมเจอตาที่4ที่5งานหยาบ ตูแล้วเป็นตูเป็นคนไม่อยากยอมแพ้อะไรด้วยนะตูเล่นจนเงินเขียวหมดก็คิดดูดิรอบ2ครับผม คือจริงๆพี่ยอมแพ้มันไปแล้วนะที่พี่เล่นแพ้2รอบอะพี่ไม่เคยแพ้ไอ้แพ็คนั่งรถเล่น2รอบเลยพี่พูดจริงๆนะ ตูไม่เคยแพ้ขนาดนั้นเลยครับผมแต่โอ้โห ไม่ไหวฮะแล้วตูแพ้ขนาดนั้นตูจะไม่กู้ศักดิ์ศรีขึ้นมาได้ยังไงใช่ไหมไปถ้าพร้อมแล้วจัดดิครับผม นี่แพ็ค <laughs> แพ็คนี้บอกไงสนใจตูหน่อยสิ <laughs> นี่ ตูบ่นไม่สนใจแพ็คที่ตูตบอยู่เลยเนี่ยแพ็คที่ตูตบนี่ก็ตึงไหมเหรอมันก็กินเนื้อชนกินเนื้อไงทุกคน แต่เราที่ชนะแบบว่าเอาแพ้ธาตุไปชนะธาตุเนี่ยมันก็ แพ็คอื่นมันก็ easy แล้วนะถ้าตูชนะได้อะ โอ้โหแล้วค่าพลังก็คือแบบถ้าเราชนะธาตุแล้วให้ค่าพลังมันสูงๆหน่อยอ่ะตูก็จะไม่ว่าอีกนะตูก็จะไม่บ่นอีกนะทุกคนแต่ค่าพลัง ต่ำเตี้ยเรียดินครับผมต้องพูดงี้ โอ้โหค่าพลังพอๆกับ AI อ่ะน้อยกว่าด้วยซ้ำ อ่ะแล้วไม่ตบตูแบบนี้อินโดมินัสเร็กเจน2จัดมาเลยลูกพ่อไป นอนบับเรียบร้อยไปดีและมาถึงคิวของเขาแล้วครับผมไดเมโทคานัสมาแล้ว ถ้าเกิดตูไลฟ์สดได้นะตูจะบอกตูบ่นทั้งคืนนะเมื่อคืนน่ะ แม่เครื่องจะจัด เอาละครับผมอินโดแรปเตอร์มาแล้ว ส่งมันลงไปนอนหน่อยลูกฮะตัวแดงเหมือนกันตัวแดงเหมือนกันทำไมไม่ให้ของตูได้เลเวลเกิน max แบบนี้บ้างป๋าเอ้ย โอ้ชิปแล้ว อะไร <laughs> อันนี้ตูบ่นแค่นี้ถึงกับค้างใส่ตูเลยเหรอโอเคตูหยุดบ่นก็ได้ไป นอนวับเรียบร้อยไปดิ แม่ตูบ่นนิดหน่อยถึงกับค้างเลยเหรอมายูดอนเอาละ ยูดอน6มา ขอ6ได้6ขอ6ได้6ครับผมสวยงามโอ้โห พอตูมาเล่นแพ็คไม่เหลี่ยมแบบนี้แล้วตูรู้สึกโคตรจะดีใจครับผมโอเคมาไปนอนซะยูดอนไป นอนเจอพี่โตปิดฉากหมาแล้วก็ย่ำเรียบร้อยโอ้70,000พอดีเป๊ะ โอเคจบไปในรอบที่2ครับผม สวยงามครับผม เอาละครับผมมา และรอบท้ายครับผมจัดมา เจออันเบอร์โต ตัวเบา ไม่สมควรเอาสกอร์เปียนเล็กกับอินโดแรปเตอร์ออกหรอกสกอร์เปียนเล็กไปแล้วกันโอเคทุกคนสกอร์เปียนเล็กน่าจะรีพอๆกับพี่โตนะพี่โตก็3วันถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม มันใช้7ล้านเว้ย7ล้านเงินทอง โอเคครับผม 2,800 ตีตูทีเดียวก็ตายครับผมเพราะฉะนั้นกันไว้ก่อน เวลากันนะถ้าเป็นแพ็คนั้นนะไอแพ็คเหลี่ยมนะเฮ้ยปาบี้อย่าบ่นเดี๋ยวเกมมันค้างถ้าจูจะบอกว่าถ้าเป็นแพ็คเหลี่ยมรู้ไหมมันจะทำยังไง มันจะชาร์จไงทุกคนมันจะไม่ตีอย่างนี้มันชาร์จสวนแล้ว พอตูตบไปทำไงมันกันพอตูไม่ตบมันชาร์จไอพวกแพ็คเหลี่ยมๆฮะดูจากตรงนี้ได้ พอตูตบมันกันพอตูไม่ตบมันชาร์จพอตูตบพอดีกัน พอตูตบเผื่อชาร์จ โอ้โหให้ตัวบ่นนี่แก เอาละครับผมตอนนี้ สี่มา ขอสี่ขอสี่ได้สี่ครับผมบับเรียบร้อยทำดีแล้วไดเมโท มาแล้วครับผมอินโดมินาเร็กมาแล้ว คือเราต้องให้แทงจริงๆขอโทษนะลูกไดเมโท รอบหน้าเดี๋ยวพ่อให้ดูเป็นพระเอกนะ <laughs> ตัวให้บิดแดงต้องมาแทงไป นอนบักเรียบร้อยไปดีและมาถึงคิวของเขาแล้วครับผมเวโรซีแรปเตอร์72มาแล้ว โอ้โหแล้วตบด้วยสี่เรียบร้อยทำดีแล้วอินโดมินัสเล็กลูกพ่อมาครับผมสกอร์เปียนเล็กมาแล้ว อินโดมินัสเล็ก gen 1กับสกอร์เปียนเล็กเนี่ยมันเท่เท่พอๆกันเลยนะเอาจริงๆพี่ก็ชอบเหมือนกันนะอินโดมินัสเล็ก gen 1น่าจะให้ค่าพลังมันสูงกว่านี้อ่ะจะดีมากครับผมไป นอนบักเรียบร้อยไปดีและมาแล้วครับผม ไอตัวนี้มัน รอบที่แล้วมีทัวร์นาเมนต์พี่ไม่ได้เก็บครับผมแต่พี่อยากผสมขึ้นมามากกว่าฮะ และโอเคครับผมมันถึงเวลาแล้วไป นอ อนสกอร์เปียนเล็กฝืบวากง่ำปึ๊บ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 กัดกัดแล้วโยนแล้วก็ฟาด เรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบท้ายครับผมวู้ ฮู้แพ็ค easy ว่ะ <laughs> มัน easy จริงๆโอ้ยพอตีแพ็คนั้นไปแล้วแพ็คอื่นก็คือเบาวิวครับผมมาขอให้ได้ regen ระดับ2จัดมา จ้าสเตโกซอรัสคือ regen ระดับ2จ้า <laughs> เฮ้ยตัวระปวดหัว เอางั้นเอา ตบแพ็คเหรอฟึบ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 จากที่ดูแล้วนะผม มีแพ็คอะไรนะเล่นมีแพ็คนกครับผมเดี๋ยวพี่ตบ2แพ็คเลยแล้วกันวันนี้จัดมาครับผม จะให้ดูว่าแพ็คไหนๆมันก็ไม่ได้มีอะไรได้เปรียบเสียเปรียบเราขนาดนั้นหรอกครับผมถูกไหม ฟึบฟึบฟึบนี่ไงนี่ตัวค่าพลังแบบนี้ด้วยนกกับนก รอแบบสดๆร้อนๆเลยแล้วกันครับผมตัวแรกมันเปิด berserk ใส่เราอะทุกคนตัวแรกเปิด berserk ว่ะ ฟึบไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับผม จริงๆแล้วเราเปิด berserk สวนเลยก็ได้นะเนี่ยนี่อย่างนี้ก็ได้ครับผมการแบบนี้ชิวๆไปถ้าพร้อมแล้วจัดดิครับผม จะให้ดูว่าตูตีแพ็คไหนตูก็ไม่ได้ปวดหัวเท่าไอ้แพ็คเมื่อวานอะ <laughs> เอาละผมแล้วเปิด berserk สวนมาครับผม ฟึบโอ้โห damage อยู่ที่1,900เลยเหรอ แล้วเพิ่มเลือดโอ้โห ปามี่เขาให้ใช้การได้ก็ใช้การ์ดโหดๆไปเลยจะมาโอ้โห จะเอาไปเอาเสียเปรียบมันทำไมวะแล้วดูเลือดดิต่างกันครึ่งต่อครึ่งเลยอ่ะ โอ้อะไรวะปามี่เอ้ยเล่นให้ตัวเองเหนื่อยทำไมเนี่ยรอบหน้าโดนแน่ AI ตูจะจัดหนักๆเลยเอาละครับผมรอบนี้ปล่อยมันไปก่อนฮะ และไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับผม2มา ไอ้นกปากใหญ่ไอ้นกปากใหญ่ตบเพียงแค่หนึ่ง ทาเปจาโรทาเปจาโรชาร์จไปก่อนนะหนู เพื่อทีมเพื่อทีม ยังไงก็ต้องให้ทาเปจาโรแทงครับผมทุกวันนี้ super hybrid แดงตูต้องมาแทงอ่ะก็คิดดูดิ แล้วตบด้วย3ครับผมโอ้โหทำดีแล้วลูกพ่อหมาครับผมไอตัวนี้มันชื่ออะไรวะพี่ลืมแล้ว <laughs> เมื่อก่อนอ่านว่าอะไรวะเจ้าอูไดโมโฟดอนปะอูไดโมโฟดอนปะโอเคไป ชื่อก็เรียกยากเหลือเกินลูก 6,200 ได้อยู่ครับผมไป นอนบับเรียบร้อยไปดีและมาครับผมไอ้นกเขียวมาแล้ว ตูเรียกแต่ชื่อนกลูกตูก็พอชื่อนก AI ตูจะไม่เรียกและตบด้วย3ครับผมโอ้โหเจอการ์ดปิดผนึกมาดิแล้วยังไงอ่ะบักโอ้โห เบาเกิน เรียกได้ว่าเบาเกิน เอาละครับผมและส่งมันลงไปนอนหวานมันเหลือ1แต้มตูจำได้ไป นอนบักเรียบร้อยไปดี และเอาครับผมไอ้นกเอี้ยงมาแล้ว นกเอี้ยงเจ้ายังไงนกเอี้ยงเจ้ายังไงตบสี่เอาเรียบร้อยทำดีแล้วลูกพ่อและหมาครับผม เทโลโนเอ้ยเทโลดาซิ ไม่ให้พ่ออ่านกันละ <laughs> ไอ้นกหัวขวานไปกันละกัน โอเคไป นอนฟึบหมาครับผมปั๊บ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 เรียบร้อย โอเคจบไปในรอบแรกครับผม สวยงามครับผม easy เกิน ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรครับผมวันนี้2แพ็คไปเลยฮะวันหยุดมารอบ2ครับผม โอ้โหมันห้ามใช้การ์ดว่ะเอาละครับผมทุกคนการแรกมันห้ามใช้นะฮะผมเพราะงั้นพี่สวนไปเลยครับผมถ้าพร้อมแล้วจัดดิครับผม ด้วย AI มันใช้แบบนี้ครับผมเราต้องเอาตัวที่ค่าพลังสูงกว่ามาบ้าง และนี่ครับผมห้ามใช้ตูเหรอตูห้ามใช้กลับเป็นไง <laughs> จะมาห้ามชงห้ามใช้อะไรก่อนเพื่อนเอาละครับผมเจ้าไดโม ไม่ใช่ไอ้นกกาเหว่าไอ้นกกาเหว่าสองมา นกกาเหว่าสองแต่ตบหนึ่ง โอ้โห ค้างไปได้ครับผมยังถือว่าอยู่ได้ครับผมไม่มีปัญหาอะไร และ จากที่คำนวณ มันไม่น่า จะบอกว่ามันไม่น่าจะชาร์จครับผม ตูแค่จะบอกว่ามันไม่น่าจะชาร์จครับผมโอ้โหโอเคแต่มันตบแค่นี้ถือว่าไป นอน บักเรียบร้อยไปดิและมาครับผมนกกาเหว่ามาแล้ว และเจอห้ามใช้การ์ดเป็นไงตัดการ์ดไปดิโอ้โหเป็นการแก้เผ็ดได้และมาเก็บชาร์จแบบนี้และมาเก็บชาร์จแบบนี้ ตบด้วยสี่โอเคสวยงาม มาครับผมเซลโมโดดอนมาแล้วเซลโมโดดอนฟึบได้เพิ่ม1แต้มครับผมโอเคการ์ดนี้ครับผมถ้าเพื่อนเราตุยนะฮะมันก็จะใช้ได้ผมจะเพิ่มให้1แต้มนั่นเองครับผม ต้องให้เพื่อนเราตุยก่อนนะแล้วก็ไป นอน บับเรียบร้อยไปดีมาครับผมนกหัวขวานมาแล้ว เดี๋ยวนะจริงๆมันตัวเดียวกันหมดเลยนี่หว่า <laughs> ใช่ไหมมันตัวเดียวกันหมดเลยนี่หว่า ไอ้ฝั่งหนูน่ะไดโมโฟดอนหมดเลยเว้ย และตบด้วยสีครับผมเรียบร้อยอู้ทำดีแล้วลูกพ่อมาครับผมเมเทียโฟดอนมาแล้ว จริงๆตูไม่น่าใช้เมเทียเลยนะพูดจริงๆตูไม่น่าใช้เมเทียเลยครับผม มันต้องขนาดนั้นเลยไหมวะ เอาวะจัดแบบเต็มๆเลยครับผมเปิด berserk ด้วยไป นอนวาง บับบับบับเรียบร้อยครับผมโดนไป 62,000 โอเคจบไปในรอบที่2ครับผม easy ครับผม <laughs> ก็ยัง easy เหมือนเดิมครับผมโอเคและมาผมรอบท้ายฮะ รอบท้ายเจอนกเขียวโอ้โห แค่แพ็คเบาๆแบบนี้พี่ถึงกับต้องใช้การ์ดขนาดนี้เลยไหมเนี่ยทุกคนแต่ตัวหมดแล้วนะเหลือแค่นี้แหละปาถ้าพร้อมแล้วจัดดิครับผม นี่ตูต้องใช้ตัวขนาดนี้เลยหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เอาละผมเพิ่ม damage ก่อนเลยครับผมนี่เพิ่มใส่มาฮะแล้วก็เพิ่ม damage ไปอีกทีบับก่อนที่มันจะลดลงครับผมนั่นมันอยากจะลดตัวแล้วบัลลดโอ้โหลด damage ไปไม่มีปัญหาครับผมเมเทียยัง damage 4,000 อยู่แล้วบอกเลยถ้าเมเทียพลิกขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็พวกแกเรียบร้อยแน่ เอาละผมมันจะเปลี่ยนเอาเจ้าดอนขึ้นมาหรือเปล่าเพราะว่าเจ้าดอนเนี่ยเป็นการ์ดพิษครับผมดวล damage หังถึง 50% เลยนะผมและดวลทั้งทีมด้วยนะ เพราะฉะนั้นครับผมพี่คิดว่ามันอาจจะเอาเจ้าดอนขึ้นมาฮะเท่าที่ดูนะ2มา เอาละแล้วเลือกเปลี่ยนตัวจริงๆด้วยครับผม โอ้โหแล้วตบหนึ่งเรียบร้อยไปแล้วทำเป็นตะโลตู โอ้โหเรียบร้อยจริงครับผม และมาผมเซคอนโอ้โห เซโคดอนก็โดนโอ้โหเมเทียก็โดนเพราะฉะนั้นครับผมตอนนี้เนี่ยเมเทียผมสามารถยืนได้อีกเพียงแค่2 turn เท่านั้นฮะ มันลงมามันตบเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นกันไว้ก่อนแต่กันไว้ก็จะโดนพิษอยู่ดีนะทุกคน ชิปละ <laughs> ชิปแล้ว AI มันจะเล่นตูแบบนี้เลยว่ะทุกคน เดี๋ยวนะเธอน่าจะทันปะวะเธอน่าจะทันไหมอะ เอาวะชาร์จหมดเลยโอ้โหเป็นการแข่งกับเวลาครับผมทุกคน <laughs> จะตายแบบอยู่ดีๆก็จะตุยไปเลย และตบด้วยสีครับผมเรียบร้อยครับผมไซโคดอนทำดีแล้วลูกหมาครับผมเมเทียโฟดอนมาแล้ว และเมเทียผมเปิดการหมู่แล้วโอ้โหติดพิษ เอา <laughs> ตูยังไม่ได้ทำอะไรเลยทั้งทีมตูยังไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วดูเมเทียโดนอีกทีก็ตุยแล้วใช่ไหมแต่ขอโทษครับผม มันหมดเวลาของแกแล้ว AI ไป โดน ว้า ฟึบมาแล้วโชบับบับบับ เรียบร้อยโดนไปก่อนหนึ่งตัวแล้วก็ ทุบปึ๊บปึ๊บปึ๊บลงมา double kill เกียวเกียวแล้วก็ลงมาไอ้เขียวไอ้เขียว triple kill เกียวเกียว เป็นการแข่งกับเวลาใครจะล่วงก่อนนะโอ้โหมันใช้การพิษจะเล่นทีมพี่และทีมครับผมเป็นไงเจอการ์ดสวนไป โอเคจัดมา ตัวไหนก็ได้อยู่แล้วปะวะตัวไหนก็ได้อยู่แล้วโอเค ชูโนซอรัสครับผม และตอนนี้ครับผม JW ถึงแล้วเอาซะหน่อยเอาซะหน่อยวันนี้เปิด JW ไปในตัวเลยครับผมทุกคนมา ขอตัวอะไรก็ได้ละ กดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยทุกคนฟึบ ตัวไหนก็ได้ละเพราะตอนนี้ไม่ได้สะสมตัวอะไรเป็นพิเศษนะผมแต่ขอเป็นพวกไดโนเสาร์ให้มันครบๆก่อน ได้การ์ดซ้ำเยอะเหลือเกินตอนที่ตูอยากได้ไม่ออกหรอกบาริโอนิกเนี่ยล่าสุดออกมาอีกแล้วมาดาบอมแล้วเปิดดิครับผม ตัวอะไร ตัวอะไรก่อน ตัวอะไร ตึบ โอ้ย500เงินเขียวโอ้กลับมาแล้วเงินเขียว ไอ้ตุ๊กแก โอ้ยตุ๊กแกพ่อรีวิวหนู level max ไปแล้วตูรีวิวไปแล้วเนี่ยตูบอกแล้วตอนที่ตูอยากได้นะไม่มาหรอกตอนที่ตูขาด1ใบ2ใบไม่มาฮะพอตูได้ปุ๊บ แม่ครบปุ๊บมันมาปั๊บโอเคยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจพี่ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้เจอกันใหม่ครับผม